ทุกคนคะ เราไม่ได้ทำคลิปแกล้งคนกันมานานมากแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เรามาจัดกันเถอะค่ะ มชิมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri นะคะ วันนี้เราจะมาหาเรื่องแกล้งคนนั่นเองนะคะ คือกิฟนะไปหาตัว add-on ตัวหนึ่งมาค่ะ ซึ่งมันน่าสนใจมากๆเลยค่ะว่าจะมาแกล้งพวกผู้ชายนะที่แบบไม่ค่อยรู้เรื่อง Minecraft สักเท่าไหร่นะคะ ก็ตัวนี้มันเป็น sapling ต้นไม้ที่ดูเหมือนจะแบบมันก็น่าจะเป็นเหมือน sapling ธรรมดาจริงไหมจริงๆแล้วมันมีความไม่ธรรมดาอยู่ค่ะ คือก่อนที่เราจะไปพูดถึงแผนของเราเนี่ยเรากิฟโชว์ให้ดูกันเลยนะคะว่ามันเป็น add-on อะไรนะ ก็วาง sapling ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการตี เราจะขยับไปไหน ตอนนี้กิฟขยับไม่ได้นะ กิฟขยับไม่ได้เดี๋ยว คือมันเป็น add-on ที่ทำให้ต้นไม้ต้น sapling ของเรานะคะ กลายเป็นปีศาจนั่นเองนะคะ ปีศาจต้นไม้ แล้วก็เขาจะตีแรงมาก แล้วก็ทำให้เราขยับไปไหนไม่ได้ชั่วขณะหนึ่งนะคะ แล้วก็เลือดเขาจะเยอะมากๆเลย นี่เดี๋ยวตีเขาให้ดูอึ๊บ ตีตีตีไม่เข้า อุ้ยเดี๋ยว ตายแล้วตายแล้ว กิฟต้องรีบหนีไป game mode ก่อน เขา game mode ก่อนนะ โอ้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  โอเค game mode ทันแล้วค่ะ เขาก็จะไม่ตีแล้วละ คือเนี่ยเดี๋ยวกิฟจะไปหลอกคุณครูกับโซล่ามานะคะ เพราะหลอกคุณเทริออนน่าจะไม่ work เท่าไหร่นะคะเขาฉลาดไงหลอกโซล่าที่ซื่อๆคุณครูที่บื้อๆมาน่าจะหลงเชื่ออยู่นะคะ ก็มาตามหาต้นไม้วิเศษกันอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งพวกเขาไม่รู้นะคะ ว่าต้นไม้เนี่ยถ้าตีแล้วจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดโอเค ตามนี้แล้วเดี๋ยวเราไปหลอกพวกผู้ชายเข้ามาลองดูเลยดีกว่าเนาะไป โซล่า อยู่ปะ
ฮะ
ว่างปะ
อยู่ ทำไมเหรอ
พอดีเราไปเจอ add-on ตัวหนึ่งใน Minecraft อะไหนมันเป็นต้นไม้ต้นอ่อนของต้นไม้อะแล้วมันอยู่ตรงเกาะร้างอะถ้าตีแล้วมันจะได้สมบัติเต็มมาหมดเลย นี่เราหามาเป็นชั่วโมงเลยอะกว่าจะหาเจอนายช่วยเข้ามาแบบเข้า
อ่า
Minecraft มาถ่ายคลิปกับเราหน่อยได้ไหมทำเป็นเหมือนแบบเฮ้ยนายรับภารกิจมาให้ตามหาต้นไม้วิเศษอะไรก็ได้อะ ว่างปะ
ห้า อ่า
เข้าเกมเลยตอนเนี้ยกำลังมีไฟจะถ่ายคลิปเนี่ย
มีของแบบนั้นใน Minecraft ด้วยเหรอ
เวอร์ชัน 1.14 นะ
อ่า อ่าเออโอเคเดี๋ยวตามไปแป๊บนึง
คุณครูอ่ะคุณครูอยู่เปล่า
ครับครับว่า
คุณครูเข้ามาด้วยคุณเข้ามาด้วยได้ยินที่เราพูดกับโซล่าเมื่อกี้ใช่ไหมหรือนั่งเมยอยู่
ได้ยินครับได้ยินฮะได้ยินฮะ
โอเคโอเค
แล้วนี่ต้องให้ฉันทำอะไรบ้างเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะให้นายแสดงเหมือนแบบเฮ้ยดีใจที่ได้มาเจอต้นไม้ในตำนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวทุบต้นไม้แล้วก็จะได้อัญมณีไปใช่ไหมก็เดี๋ยวที่เหลือด้นสดเอาก็ได้แล้วเชื่อนายทำได้
ได้
โอเค <laughs> ว่าง่ายจังเลยว่ะ
พร้อมแล้วก็บอก
พร้อมพร้อมพร้อม
กูกะ
พร้อมพร้อมพร้อมไปเลย
เออในที่สุดเราก็มาถึงจนได้ ต้นไม้ในตำนาน
ต้นไม้ในตำนาน
เออ จริงเหรอ
จริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแค่คนจ้างมาให้มาหาก็เลยมาหา
โอเค
เอ้า
งั้นเด็ดกลับไปปลุกเลยไหมเด็ดกลับไปปลุกเลยไหม
เออเด็ดมาเลยเด็ดมาเลย
เด็ดเลย
นี่นะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไร
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
หน้าตามันเป็นแบบนี้เฮ้ยเอามาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
กูแกตายนี่มันไม่ใช่ที่คุยกันไว้ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ฉัน
มันฆ่าฉัน เจ้าต้นไม้ใจเย็นโอ้โหโอ้โหไล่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 แบบหนังอินเดีย ไล่แบบหนังอินเดีย
มันโดนน้ำหนีไปแล้ว
มันมองอยู่มันมองอยู่มันแค้นอาฆาต
โอ้โหมันตามมาได้นะ
Hello
โอ้โหมันยังมีตัวนึงมาด้วย
แผลด้วย มาจากไหนเนี่ยพี่
โอ้ต้นไม้
เลยแน่ๆนาย
ของเล่นเป็นต้นไม้ในตำนานหนู
มันมาแล้วมันมาแล้วมันโกรธมัน
ไหนยังไม่ได้ทำท่าไหนแล่ อาวุธอะไรไม่มี
ต้นไม้ในตำนานมันตามอยู่เนี่ย
นี่ตรงนี้มีกล่องสมบัติด้วยอาจจะเป็นอาวุธหรือเปล่า
โอ้มาพร้อมกล่องครับเลยพอดีโอ้โหนี่ไง
ระวังหลังระวังหลังไงระวังหลัง
เจ็บโอ้ปวดโอ้ ไปอีกเรื่องนี้ก็ได้
สู้มันเลยสู้มันโซล่าสู้มัน
พยายามเข้าเพื่อนสู้สู้
มันสู้มัน
สู้มันให้ได้โซล่า
นี่แหละ
นั่นแหละนายฆ่ามันได้แล้ว
หรือเปล่า
นายฆ่ามันได้แล้วเพื่อน
มันยังอยู่มันล่องหนมันล่องหน
หอนไอ้ตาย
สู้เลยสู้เลยสู้เลย
ไอ้โดนเนี่ย
มันตามนายมันเป็นควันๆเลยเนี่ย
ไอ้มันตีมันโดน แล้วไม่ไล่จากฉันล่ะ
ก็นายเป็นเป้าหมายอันสุดท้ายของมันไง
ต้นไม้จะเป็นขวานตีไม่โดนอยู่นี่นี่ไม่ใช่เหรอ
เอาแล้วเลือดหัวใจลดอยู่หัวใจลดอยู่ มันตบรั่วแล้วมันไปหาใครต่อนั่นไงมันมาหาตูมันมาหาตู
แล้วลิงทำไมชีเปลือยไม่ใส่เสื้อผ้าสู้แล้ว
ทำไม มันไม่ตบเธอเนี่ย
ทำไมมันไม่ตบเราอย่างนั้นเหรอเพราะว่าเราไม่ใช่ Gibpuri แต่เราคือพูดแห่งต้นไม้ต่างหากล่ะ
หนอนี้เป็นไปได้ยังไงไม่น่าเป็นไปได้คุณนี่นะเป็นผู้แห่งต้นไม้บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วเพื่อนผมจะตายแล้วช่วยเลยครับคุณพูดแห่งต้นไม้
ไม่เชื่อกันเหรอว่าเราคือต้นพูดแห่งต้นไม้น่ะ ถ้าไม่เชื่อแล้วก็เดี๋ยวเราจะเผยร่างจริงให้ดู
คุณพระให้ตายเถอะนี่พูดแห่งต้นไม้เหรอเนี่ย
คือพูดแห่งต้นไม้
โอ้โห
นานี้
ชุดดูยิ่งใหญ่อลังการมาก
อะไรเนี่ย
ฉันคือพูดแห่งต้นไม้ฉันไม่ใช่ Gibpuri แต่ฉันคือพูดแห่งต้นไม้ต้นไม้ก็เลยไม่ตีฉันยังไงหรอเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ผมเชื่อครับผมเชื่อฉะนั้นคุณพูดแห่งต้นไม้ช่วยจัดการต้นไม้ของคุณหน่อยได้ไหมฮะ
จัดการไม่ได้จัดการเอง
ต้นไม้ของคุณเนี่ย นี่ไงผมฆ่าได้แล้ว
ฆ่าได้ฆ่าได้ตรงไหน
ไม่ตาย
ทำไมฆ่าได้แล้วมันฆ่าผมต่อวะเนี่ยพูดถึงต้นไม้คุณตอบคำถามผมหน่อย
ไม่เหมือนพูดเลยเหมือนต้นไม้งอกอยู่บนหัวมากกว่า
ทำไมอ่ะ
ซื้อมาราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยพูดแห่งต้นไม้
โอ้ ลากนี่เจาะสมอง
<laughs>
เออ
เจาะมือด้วยเห็นเปล่าติดมือ
เออ
ติดมือ
เห็น
อะไรเนี่ยพูดแห่งต้นไม้
ไอ้พวกผู้ชายไม่ได้เรื่องแค่นี้ก็สู้ไม่ได้เหรอ
นี่ไง มาสิ มา คุณเป็นพูดแห่งต้นไม้ทำไมคุณไม่จัดการต้นไม้คุณเหรอฮะ
มันพูดนี่ก็จัดการดิปล่อยก็
นั่นนะ
สู้อยู่ได้
พูดจัดการสิ
ไอ้ก็ไม่โดนเนี่ย
เออ
อยู่ไหนแล้วเนี่ยโอเคโอเคมาแล้วมา ไปผู้จัดการเอง
โดนไหม
เห็นไหม
โดนไหม
ใช้ดาบตีสิพวกโง่
ดาบตีนี่แหละแต่ว่าสู้มันไม่ได้ไงมันอยู่ในหมอกควันหนามากเลยเมื่อกี้
เอา
หมดแล้วเนี่ยมันไม่โดนเลยเนี่ยมันตีลมอ่ะ
เก็บมาเก็บมานั่นแหละนั่นแหละครูกาถือแล้วเห็นไหมเท่เปล่าเท่เปล่า
และแล้วฉันก็มีมือแห่งต้นไม้ตบหน้านาย
คืออะไรเนี่ย
เฮ้ยมีใครได้ตังค์ด้วยเหรอ
โอ้ย
ได้มาแล้วมันประโยชน์อะไรเนี่ยไอ้ต้นไม้เนี่ยเอาไว้ฟาดหน้าอย่างเดียว
ไอ้เรากบใส่สวมหัวนั่นไง
โอ้โหสวม นายรู้ไหมว่าสวมแล้วฉันรู้สึกยังไง
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตัวหนักๆตลอดเวลา แล้วก็รู้สึกเหมือนจะมีเกราะป้องกันนิดๆหน่อยๆทั้งๆที่ก็ไม่ได้ใส่เกราะ
อืม รู้สึกเหมือนมีอะไร อะไรโดนสูบจะออกไปจากในหัวไหม
อ่ะโซล่าลองใส่ดู
ใช่ตัวฉันหนักมากเลยตอนนี้
แล้วลองใส่ดู
โอ้
โอ้โหนายก็จะรู้สึกหนักหัวแต่มีเกราะเพิ่มมานิดนึง
เออ เออ
เป็นไงเลยรู้สึกเป็นไงบ้าง
จะรู้สึกเหมือนสมองกำลังโดนดูด
อ่ะได้เวลาแล้วนาย
ไม่นะ
เหมือนมันกะเหมือนมันกำลังดูดสมองจะไปเป็นน้ำเลี้ยง
นะ
ได้เวลาแล้วพวกนาย
ผมเป็นต้นไม้ต่อแล้วอ่ะ โอ้โหโอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ยังมีต่ออีกแล้วเนี่ยโอ้โห
มัน
ประเด็นคือดาบผมพังแล้วเนี่ยผมยังไม่มีดาบเลย
ดาบพังเหรอ
โอ้ย บ้าแล้วไงเนี่ย
ไอ้บ้าเอ้ย
จะไม่จบอีกแล้วเนี่ยเอื้อ
ทำไมมันยังมาเยอะอยู่วะเนี่ยโอ้โหตีมัน
ตีต้นไหนเนี่ยตียังไงให้โดนเนี่ยโอ้ย
ตีมัน ขอดาบหน่อยครับคุณพูดขอดาบหน่อยฮะ
ดาบดาบดาบ
มีดาบให้ผมไหมถ้าไม่มีดาบผมจะตายโดนลุมสี่แล้วเนี่ยโอ้
ทำไมเอา
ขวานล่ะใช้
โหโอ้โหหนึ่งลุม
ทุกอย่างตีมัน
ขวานสิ
สี่
ตีไม่โดนเอื้อ
คุณ
โอ้โหหนึ่งลุมสามโอ้โห
จ้า
ฆ่ามันฆ่าพวกผู้แห่งต้นไม้ปีศาจแห่งต้นไม้
ตาย ฆ่าพวก โอ้ยตายฮะ
โอ้
โอ้ย มันตีไม่เข้ามันทะลุ
เอออ่ะอ่ะ
ตีทะลุเนี่ย
นี่มันเกาะด้วยเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
แย่ แย่
อ่ะ
ตีทะลุหมดเลยอ่ะโอ้โห
เออ
โอ้ยโอ้ยเดินวิ่งไม่ออกโอ้หนักหัว
หนักหัวหนักหัวจริงอันนี้
โอ้ตีไม่ได้เลย
นี่ เออ เออ เอาต้นไม้ตบมันนี่แหละไปไปลงไปไม่
คุณครูลองเดินดูดีๆมันน่าจะมีนะโซล่ามีขวานอะไรอยู่ในตัวคุณเปล่า นี่นี่นี่
ผมน่ะมีขวานแต่ดาบอะผมไม่มี
นี่นี่ขวานใช้ขวานตีไปก่อน
นี่เออ
ขวานตีไป คุณต้องใส่เสื้อผ้านะคุณครูกะคุณต้องใส่เสื้อผ้าคุณจะแก้ผ้าแบบนี้ไม่ได้
เอาผมอยากลองเป็นชีเปลือยดูสักครั้ง
นี่เห็นไหมฉันก็ชนะแล้วเนี่ยฉันยังไม่ตายเลยไอ้พวกบ้าพวกกระ จอก
โอ้โฮเป็น
โอ้ดู
นี่ไง
ภูตนี่เป็นภูตคุณก็ชนะมันได้นี่มันแพ้ทางคุณนี่ใช่ไหม
นี่ ตี ตีนี่
จัดการเลยจัดการเลยยูฮู
มาแล้วญาติมาหา ญาติโกโหติกาใครนะไป
เอีย
โอ้ย
มาสิสักหมัดเปล่าล่ะ
ตามตีคนเดียวแหละตอนนี้ตามตีคนเดียวโชคดีนะครับ
สักหมัดเปล่าล่ะ มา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 
เฮ้ยพวกแกต้องไปทางโน้นไปทางโน้นบ้าง
ตีตีเลยเออนั่นแหละ
เอ้ยช่วยกันตีสิตายไปหนึ่งตัวแล้วอีกสองตัว
นี่ตีโดนได้ไงเนี่ย ตีโดนตรงไหนอ่ะ
ตีไปเดี๋ยวมันก็โดนเองแหละนะ
ตี
ตีโดนยากหน่อยแต่มันก็โดนนะเฮ้ย
เออเนี่ยตีเออ ตีเออเออล่วงแล้วล่วงแล้ว เออ มันหมดหรือยังวะเนี่ย
เป็นไง จริงๆอ่ะพูดตรงเนี้ยมันเก๋มากเลยนะนอกจากเอามาถือพวกนายเอามาใส่หัวแล้วใช่ไหมเอามาถือไว้ที่มือ เห็นปะมันก็จะเป็นเหมือนเป็นโล่เห็นเปล่า
ใช่
โล่
โล่ยังไงเนี่ยอื้อฟาด
โล่ยังไงอ่ะโอ้ย
<laughs> ทำไมอ่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็ลองปักไว้เลย
อาลองวางไว้เออ
เป็นไงแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ มาทำอย่างนี้ได้ด้วยนี่ดูนะ
อะไร
ทำไงอะ
ปึ๊บ 2 3ทำอย่างนี้
โอ้โฮ
ต่อตัวขึ้นไปแล้วก็แวบ
เออ โอ้วางเป็นแบบว่าเหมือน
เป็นไง
ฉันว่า
สวยงามอะไรงี้ใช่ไหม
ฉันว่ามันดูพิการอย่างไรทุกคนต้นไม้
เฮ้ยมันไม่พิการเนี่ยดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวทำให้ดู
นายดูถูกต้นไม้ อืม
แล้วเราก็วางงี้แวบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันมีแกนหรือเปล่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ย
แวบ เอา
โอ้โฮเหมือนต้นไม้ยักษ์เลย
โอ้โหแวมไพร์น่าจะร้อน
โอ้โฮ
เห็นเปล่า
ตายๆๆๆอื้อฮือ
มันคือ เป็นไงล่ะ ต้นไม้ใหญ่มากเห็นเปล่าเป็นการรวม
โอ้
ใหญ่กับผีน่ะสิพอมองดูแกน
ร่างของต้นไม้
โห
กลางปุ๊บโอ้โฮอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
โคตรเก๋
ล้อหลอก
มันจะเรียกว่าต้นไม้หรือเรียกว่าอะไรดีเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยโซล่าโซล่านี่มันจินตนาการสำคัญกว่าความรู้สินะพวก
เออเออไม่อ่ะ
พูดมากเหรอ
ก็จะแค่
พูดมากเหรอ
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โฮโอ้โฮ
พูดมากเหรอ พูดมากเหรอพูดมากเหรอ
มันมาอีกแล้วอือ
โอ้ไม่อยู่แล้วหนีลงทะเลกลับบ้านดีกว่าไปแล้วบ๊ายบาย
อือ มาสิมาสิ โอ้โฮ
อย่า
โอ้โฮมาอีกแล้วโอ้โฮ
อยู่ทำไม
อะไรวะเนี่ย ยังมาอีกเหรอเนี่ยโอ้โฮโอ้โฮมาเยอะด้วยคราวนี้ อือ
โอ้ค้างอ้อโอ้
อือ
ไปดีกว่าเพจละลาก่อนทุกคน
ไปดีกว่าอยู่แล้วเว้ย
ประเด็นคือขนาดเทพธิดาหนีแล้วผมจะเหลืออะไรตัวแตกแม่ง
เป็นยังไงบ้างคะคลิปแกล้งเพื่อนที่กิ๊บนั่งทำมาในครั้งนี้นะคะแหมไม่ได้ทำคลิปแกล้งเพื่อนมานานเลยใช่ไหมถูกใจหลายๆคนบ้างหรือเปล่าคะถ้าใครได้เสียงหัวเราะนะก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ให้กิ๊บสักหน่อยนะคะถ้าไม่อยากคอมเมนต์กดไลค์ก็ยังดีนะหรือถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe นะคะก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กิ๊บด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะกด sub นะโอเคค่ะก็เป็นว่าคลิปนี้นะคะกิ๊บคงต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะก็คลิปหน้าจะเป็นอะไร ก็รอลุ้นกันดูนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่มานั่งดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆ fan art ที่วาดมาให้เลยนะคะ มี fan art ของใครบ้างก็ดูได้เลยนะ สวยๆทุกรูปเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะวาด fan art ส่งมาให้กิฟบ้างนะคะ ก็สามารถส่งมาในแฟนเพจ Facebook นะคะ หรือว่าใน Twitter นั่นเองนะคะ ลิงก์รายละเอียดอยู่ใต้คลิปกิฟนะคะ หรือว่าขึ้นอยู่ตรงนี้เลย โอเคค่ะกิฟก็วันนี้ <laughs> กิฟไปจริงๆแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เย้ <laughs> สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ